ช่องครูนัน h ช n แนลนะครับซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะตั้งแต่ชั้นป .4 เลยนะครับ Incredible English 4 .6 นะครับวิชาภาษาอังกฤษหน้าที่101โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นก็คือข้อที่1นึ่คำสั่งเขาบอกว่า you will hear a boy talking to his father about a class project he has completed for q u e s t i o n 1 to 1ช complete ีท e ์แ n ดเนั่นก็คือคุณก็จะได้ยินเสียงสนทนานะครับของลูกชายนะครับกําลังพูดกับคุณพ่อของเขาเกี่ยวกับแผนงานนะครับในชั้นเรียนที่เขาได้ทำสำเร็จมาแล้วนะครับดังนั้นนักเรียนตอบคำถามข้อ1ถึงข้อ10ให้สมบูรณ์นะครับลองฟัาางคลิปเสียงกันก่อนดีกว่าครับผมเพราะเป็นคลิปทักษะการฟังนะครับในหน้านี้ Exercise 1 page 101 Guess what dad I got an A on my geography project Well done What did you end up doing your project on You remember it was all about what we should do in case of a natural disaster. Oh, yes, that's right. It was all about floods and earthquakes, wasn't it? And hurricanes. OK, so tell me, what should I do in an earthquake? Well, the best thing to do is to get under a table or a bed and cover your head in case there is any falling glass. Oh, yes, and if you live in an area where there are a lot of earthquakes, you should make sure you carry a whistle with you so that you can whistle for help if you get stuck. That makes sense, but what about a hurricane? There is usually some warning when a hurricane is coming, so you must board up all your windows and go to the basement. You should also make sure that you have a supply of candles, bottled water, and tin food, just in case you have to stay down there for a while. Aha, uh -huh, I see. And um, what should I do if there's a flood? Um keep a boat in the garage just in case? Come on, dad, this is serious. You should make sure you wear waterproof clothing so that you won't get too wet while you are waiting to be rescued. Then you must get as high up as you can, like on the roof of your house or the top of a hill. Well, I'm impressed. You obviously did a lot of work for this project. You deserve a good grade. You know, I'm really glad that someone in the family who knows what to do in case of an emergency. Okay, the over. คุณครูมาแปลให้สดๆนะครับแล้วก็เติมให้ด้วยนะครับหนารัทักษะการฟังนี่ค่อนข้างเจะย,ยากเล็กน้อยน,นะครับนะมาแปลกันเลยนะครับ Safety measure นะครับ for natural disaster นั่นก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการวัดอันปลอดภัยนะครับสำหรับภัยพิบัต,ติต่างตามธรรมชาติ i n นนี้วิ่งในแ n ่นเอิร์ทเคในสถานการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ It is advisable to get under a table or bed เป็นคำแนะนํานะครับนี่คือคําแนะนําไม่ได้เรียนหลบอยู่ใต้โต๊ะหรือว่าใต้เตียงนะครับ This may help protect your head from falling g r a s s นั่นก็คือจะได้ช่วยให้ไม่ให้แก้วนะครับตกใส่ศรีรษะของคุณนั่นเอง If you are stuck, you can use a whistle to call for help ถ้าเกิดว่าคุณติดอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะครับนะในขณะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย คุณสามารถที่จะใช้นกหวีดนะครับในะในการเป่าเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับเวโซเฮ r r ิ c a n usually gives o m e warning that they are coming ถ้าเกิดว่าพายุเอริเคนนะครับมีการสัญญาณการเตือนว่าพายุเอริเคนจะเข้านะครับ if hurricane is approaching ถ้าเกิดาพายุเอริเคนเข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ you should board up the w i n d o w คุณควรที่จะเปิดหน้าต่างนะครับนะให้กว้าง ไอ้เปิดเปิดหน้าต่างออกนะครับนะ if you have basement you can take shelter there ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ชั้นใต้ดินนะครับนะคุณก็สามารถที่จะใช้ชั้นใต้ดินนั้นเป็นที่พักอาศัยหรือที่หลบภัยได้เลย bring some supply of candle bottle water and tin food with you ถ้าเกิดว่านะครับมี เทียนไขนะครับนะมีขวดน้ําแล้วก็มีอาหารกระป๋องก็ควรที่จะนําไปไว้ใกล้ๆนะครับเพราะว่าเผื่อติดอยู่ตรงนั้นจะได้รับประทานนั่นเองนะครับ Waterproof coating to keep dry แล้วถ้าเกิดว่ามีเสื้อนะครับที่สามารถกันน้ําได้นะครับก็นําไปสวมใส่นะครับเพราะมันจะทําให้ตัวเองนั้นไม่ต้องเปียกนะครับ Wait on The roof of house until you are killed หรือว่าถ้าเกิดว่าน้ำท่วมนะครับนะก็ขอให้ขึ้นไปอยู่บนหลังคานะครับเพื่อจะได้รอรับการช่วยเหลือ If you are outdoor you should go to the top of hill ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กลางแจ้งนะครับนะไปเกิดภัยพิบัติเช่นสึนามิเป็นต้นก็ให้ขึ้นไปในที่สูงนะครับตามเดินดต่างๆโอเคนะครับคุณครูแปลสดๆประมาณนี้ไปต่อเลยครับ ข้อ B นะครับก็บอก read ใด้ดอกให้นักเรียนอ่านบทสนทนานี้ wish of the phrases ว่าวาลีไหน in both the ที่เป็นตัวทึบ press on gossip ที่ pass on gossip ที่เจอนะครับนในคลิปสนทนานเกี่ยวกับการซุบซิบนินทานะครับ r e s p onto gossip gossip นะครับแล้วก็เป็นการตอบสนองนะครับนะ,บนะต่อการซุบซิบนินตา ให้นักเรียนอิน a พรจับคู่กันนะครับ act out the dialogues แล้วก็สแสดงบทสนทนาเช่นนะครับ A กับ B คุยกัน A บอกว่า did you hear that Cathy want a new car คุณทราบข่าวมาหรือไม่นะครับว่าแคตตี้นั้นได้รางวัลน,นะครับนะได้เป็นรถยนต์คันหนึ่งเป็นรางวัล B บอกว่า are you sure เธอมั่นใจเหรอ A ก็พูดต่อนะครับว่า อาจจะเป็นคนละบ,บทสนทนาแล้วนะครับ g u e s s what ลองเดาดูสิครับว่ามันคืออะไร The singing e r of South b e a c is buying a house near here นักร้องนำนะครับของวง South b y a นั้นตอนนี้ได้ซื้อบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเรานี่เองที่นี่ B ก็บอกว่า No really that's fantastic ไม่นะจริงเหรอโอ้เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก หรือบทสนทนาว่า I have got the most amazing news you will never believe it ฉันได้รับทราบข่าวที่น่าสะใจฉันได้รับข่าวที่น่าสะใจนะครับนะได้ทราบข่าวที่น่าสะใจอย่างยิ่งเลยแล้วคุณจะเชื่อมันหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าฉันมาเล่าให้คุณฟังบ u t y อย d i ดิน here is for me แต่นะครับคุณก็จะไม่ได้ยินจากฉันนะ ไม่ว่าจะมีไหนเล่าให้ฉันฟังดี I won't tell a soul I won't tell a soul เนี่ยหมายถึงว่าฉันไม่ได้อพูดโกหกนะครับนะแต่ไม่ได้พูดโกหกนะครับ I won't tell a soul โอเคครับผม p e t e r And j a n e t are finally getting married p e เตอร์และเจ n e t นะครับนะในที่สุดก็ได้แต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะครับนะตรงนี้วินเที่ยวโซนนะครับไม่ได้แปลตรงๆนะครับแปลว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้บอกจากจิตวิญญาณอะไรไม่ได้เกี่ยวนะครับนะโอเคครับผม ไปต่อข้อ4ครับข้อ4ก็บอกนักเรียนจับคู่กันยุสเบรเใช้วลีนะครับอินเ o อ o ์ o ูท about o u t ที่เป็นตัวเทิบนะครับนในการซุบซิบินทาประโยคเหล่านี้นะครับที่แปลไปเมื่อกี้นะครับใช้ในการซุบซิบินทาให้นักเรียนนำมาเขียนประโยคเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง 1. นึ่งนะครับว่า i e n d of y o u r ู is going to have a baby ดั่นก็คือเพื่อนคนใดคนหนึ่งของคุณนะครับกำลังมีลูกนะครับให้มาเขียนเป็นก o ซินทา ดังนั้นบทสนทนาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ A บอกว่า I have got the most amazing news ฉันได้ทราบข่าวที่น่าชื่นมามากๆข่าวหนึ่งอยู่ใ e r b ว l i ล v บ it คุณัาจ,จะไม่เชื่อนะครับเวนไอเทียยูถ้าเกิดฉันมาเล่าไว้ฟังแต่เช่นี้ is going to have a baby นั่นก็คือเเนียนั้นกําลังจะมีลูก b e เ no really that fantastic โอ้ไม่นะจริงหรือไม่เป็นอะไรน่าชื่นมาก เอกพูดต่อว่า did you hear that Tony o is i g โทนี p p p ไปปราก TV นท sure. ีว s กัแแ้ะเธอรู้ไหมว่า,าโทนี่นั้นจะไปออกทีวีแล้วล่ะบีหรออายุชัวเธอมั่นใจหรืออะไรประมาณนี้นะครับต่อไปมาฟังทักษะการอ,าออกเสียงนะครับ intonation นะครับนะประโยคที่ข้างล่างนี้นะครับลองฟังคลิปเสียงดูนะครับผมเป็นทักษะการฟัง Exercise 3. Page 101. You'll never believe what happened. Stacy just got fired. No. Really? Don't tell anyone I told you, but I saw Jim cheat on the test. I won't say a word. Did you hear about o l He's moving away. Are you sure? โอเคนะครับนะสามประโยคที่สนทนานี้นะครับประโยคแรก you will hear uh, you will never believe what happened since he just got fired. แ uh, ปลอย่างนี้นะครับผม คุณไม่เชื่อใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเซ็กซี่นั้นเพิ่งลาออกไปนะครับนะก๊อดฟฟล์นะที่นี่ปนแปลว,ว่าลาออกไปนะครับไม่ใช่โดนไฟไหม้นะครับนะก๊อดไฟร์ลาออกไปบีกเลยว่า no really ไม่นะจริงเหรอนะครับหรือประโยคอีกประโยคหนึ่งนะครับ don't s ชียร์อันนี้ once i told you but i saw jim cheat on the test ประโยคนี้เจอบ่อยนะครับนะอย่าไปบอกใครนะครับนะอย่าไปเล่าไ้ใครฟังยิ่งเน้นว่าอย่าไปเล่าไ้ใครฟังนี่เพื่อนยิ่งอยากจะเล่านะก็มันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับสําหรับความลับนี่ถ้าเราไปเน้นว่าอย่าเล่าไ้ใครฟังนะครับเขาเล่าแน่นอนนะครับนะแต่ถ้าไม่เน้นก็อาจจะไม่เล่าเออแปลกบัตรโซชิยลมิชชัชิทอนเดอะเทสนั่นก็คือนะครับเจมนะครับได้โกงทําข้อสอบโกงนะครับนะลอกข้อสอบหรืออะไรก็ว่าไป บีก็บอกว่า I won't say what จีมก็ต้องรับปากตามมารยาทนะครับนะก็คือฉันจะไม่บอกใครนะครับนะ I won't say what เรียกประโยคว่า did you hear about AI He is moving away คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับ AI ไหมนะครับนะเขากำลังที่จะย้ายออกไปนะครับ AI นี่คืออะไรไม่รู้นะชื่อคนหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็บีก็ว่า Are you sure ว่าคุณมั่นใจหรือประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาดูข้อ 4b นะครับก็บอกว่า match e a c chance to form ได้หรอกให้จับคู่นะครับบทสนทนาต่อไปนี้นะครับเพื่อ,อให้มันเข้ากับบทสนทนานะครับนะบว่า a พูดอะไรแล้วก็ไปคู่กับข้อ b อ่าหนึ่งพูดว่าอะไรแล้วก็จับคู่ข้อ b เพื่อจะได้เป็นเป็นบทสนทนาที่มันแมทช์กันนะครับนั่นก็คือ a นะครับพูดว่า hi john เนี่ย j o a n หรือ j o n เนี่ยนะครับ สวัสดีจ้เน่ i s Rachel here นี่คือรา c h e นะครับ Listen do you still want to go out for coffee this afternoon นี่ปวดฟังนะอะไรประมาณนั้นนะครับนี่เพื่อนฟังฉันนะอะไรประมาณนี้เธอต้องการที่จะออกไปดื่มกาแฟนะครับในบ่ายนี้หรือไม่ดังนั้นมันก็จะแมทกับข้อ C นะครับ คนที่คุณสนทนาด้วยก็จะบอกว่า hi Rachel เออ yes if you do สวัสดีราเชลงั้นก็โอเคนะถ้าเกิดเธอต้องการอย่างนั้นก็ได้เลยประมาณนี้นะครับข้อสอนนะครับพูดว่า get r a great. where shall we go โอ้ oh, ดีมากถ้างั้นเราไปที่ไหนกันดีก็จะคู่กับข้อ A เลยครับ well there is a cafe in y o u r c h Street oh รู้สึกว่าจะมีร้านกาแฟนะครับอยู่ที่ถนนเชอร์สตเีทก็นำอาภยญญานเอมาใส่หลังเลข2นะครับพอมาข้อ3นะครับพูดว่า All right, okay, there then โอ้ไรมโอเควิลก e ้เดนโอถ้าอย่างนั้นเราไปที่ร้านนั้นกันเลยนะก็จะคู่กับข้อ B ครับวั e s า a เ l ลว meet? แล้วเราจะเจอกันสักกี่โมงดีนะครับแปลว่าประมาณนั้นเอาพยัญชนะา B มาใส่หลังเลข3นะครับ บอกว่า4 o o ทุ่มสักบ่ายสองเป็นยังไงดีไหมนะครับก็จะคู่กับข้ออีนะครับก็คือ that f i n e where นะครับโอ้ดีมากๆแล้วที่ไหนล่ะนะครับข้อห้านะครับ we could meet at the bus station เราควรที่จะเจอกันที่ป้ายรถเมล์ดีกว่านะประมาณนี้ก็จะคู่กับข้อดีนะครับโอเค see you there โอเคเลยงั้นเดี๋ยวเจอกันที่ป้ายรถเมล์นะครับ ประมาณนี้ข้อสีครับยุดิปล้ำเชกเอาซมารดได้หรอกให้ใช้แบบนะครับนะเพื่อที่จะทำบทสนทนาที่คล้ายคลึงกันนั่นก็คือนะครับบทสนทนาให้หนักเรียนคุยเกี่ยวกับห้องสมุดนะครับซึ่งอยู่ในใจกลางเมืองนะครับเวลาสามทุ่มด้านนอกก็ประโยคต่อไปนี้คำ วลีเหล่านี้นะครับมาแต่งเป็นประโยคได้ดังนี้นะครับ A บอกว่า <Hey, S 1> Hi James, it's Pete. Here. Listen, do you see want to go to the library this afternoon? สวัสดีเจมนี่คือพีทนะฟังชนนะเธอต้องการที่จะไปห้องสมุดบ่ายนี้ไหมบีกงเราว่า Hi Pete, สวัสดี Pete เออ yes, อันไปก็ได้นะครับ if you do ถ้าเกิดว่าเธอต้องการ เอก็เลยบอกว่า great ดีมากๆเลยา well, shall we go แล้วเราจะไปที่ไหนกันดีบีกเรา well There's one in the town center โอ้ oh, ดีนะมีหอสมุดนะครับอยู่ที่ใจกลางเมืองมีห้องสมุดอยู่ที่ใจกลางเมืองเอกเลยว่า a l Right okay we will go there h uh, we will, we will go uh, เดย์ There, นะครับเราก็จะไปที่นั่นกันนะครับ t บลเาวอชามแ e วีเม็แล้วเราจะเจอกันสักกี่โมงดีนะครับเอกว่า how about 3 pm สักบา่กบาย3เป็นอย่างไรเบลว่า well, that's fine โอ้ดีเลยแวะแล้วเราจะเจอกันที่ไหนดีนะครับคแวะที่นี่ไม่ได้หมายถึงว่าไปหอ,อสมุดใจกลางเมืองทราบอยู่แล้วนะครับแต่หมายถึงว่านัดเจอกันที่ไหนดีเอว่า we could meet outside เดี๋ยวเราค่อยเจอกันข้างนอกก็แล้วกันนะข้างนอกเนี่ยจะเป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่าตรงไหนอย่างไรบีกว่าโอเค see you there แล้วก็เจอกันที่นั่นนะก็คือที่ข้างนอกตรงนั้นนะครับนะที่นัดกันไว้อาจจะที่เก่าเวลาเดิมเลยก็ว่าไปโอเคแล้วอีกปอ,อ,อีกบทสนทนาหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเอ็ดโอคล็อกเซนมาดิสซิมนิ่งนะครับนะไปดูหนังในเย็นนี้ที่โรงหนังดิโอเดียนนะครับที่ถนนเชลล์โรด เวลาสัก2องทุ่มนะครับแล้วก็เจอกันในร้านกาแฟที่อยู่บนถนนโน้นนะครับก็เ,เป็นบทสนทนาประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันนะครับนะนั่นก็คือ Hi Ann สวัสดี a n น It's Janet here นั่นเจเน็ตอยู่ตรงนั้นนะครับ Listen ฟังฉันนะ Do you still want to go to the cinema this evening? เธอต้องการที่จะไปดูหนังในบ่ายนี้มไอเย็นนี้ไหมนะครับบีก็เลยว่ way, uh, yes. do, uh, าเจเนตสวัสดีเจเนตเออเ e s i ย y ส u do ดูเอองั้นก็ได้นะครับถ้าเธอต้องการเช่นนั้นเอก็เลยว่า great where shall we go ดีมากๆแล้วเราจะไปที่ไหนกันดีบีก็บอกว่า well there is the o d e a n on charle road โอเคเราไปที่โรงหนังโอเดียนที่ถนนแชร์เล่กันดีกว่าเอกก็เลยว่า oh right okay วิ l go there เ h ่นแล้วเราก็ค่อยไปที่นั่นกันบ n g แล้ว What time shall we meet แล้วเราจะเจอกันสักกี่โมง A อว่า How a b o าว a อชอว c โครกเจอการส,สักสองทุ่มเป็นไง Bing ก็ That's fine ดีทีเดียวเลยแววแล้วเราเจอกันที่ไหนก่อนก่อนที่จะไปโรงหนังเอว่า we could meet in the cafe over the over the road เดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านกาแฟที่ถนนนั้นก็นเลยกันนะ บีกว่าโอเค see ี o u t เด r e แล้วเราค่อยเจอกันที่ร้านกาแฟะนะโอเคประมาณนี้นะครับผุณกรูไปเร็วเลยนะครับมาหัวข้อที่ห้าเลสันตูเด d ดาเราข e นั้เยกยนฟังบทสนทนาข้างล่างนี้นะครับแวร์แฮ n แดนนี่แพลนจะกุแดนนี่นะครับได้วางแผนที่จะไปที่ไหนให้ฟังคลิปเสียงนะครับนะครับหน้านี้เป็นทักษะการฟังนะครับ Exercise 5a Page 101. Hi, Danny. I'm calling about going to the cinema tomorrow night. I'm afraid I can't make it. Oh, no. What's the matter? Well, to be honest, I'd forgotten that I promised I would babysit for my sister. I see. Well, another time then. yeah how about next Friday no problem โอเคครับผมนั่นคือเอบอกว่า hi Danny สวัสดี Danny I'm calling about going to the cinema tomorrow night ฉันโทรมานะครับเพื่อที่จะชวนให้ไปดูหนังกันคืนพรุ่งนี้นะครับ i อ a fresh I ใ a n ข m นเมเกตฉันเกรงเกรงว่าฉันจะ,ะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะครับ บอกว่าโอ้โ what's it matter โอ้ oh, ไม่นะมันเกิดอะไรขึ้นนั่นก็หมายความว่าไม่สามารถทําเช่นนั้นได้คือฉันไม่สามารถไปนะครับนะดูหนังคืนพรุ่งนี้ได้นั่นเองนะครับเอก็เลยบอกว่า well to be honest I would forget and that I promise I would babysit for my sister โอ้ oh, นะครับนะฉันพูดด้วยความสัตย์จริงนะครับนะ จูบ e อันเนสฉันพูดด้วยความสัตย์จริงนะครับดนะัฉันลืมไปซชแล้วนะครับว่าฉันได้สัญญากันไว้กับเธอนะครับนะพอพอดีฉันนะครับต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงเด็กนะครับ I would b บเบ s i t นะครับนะ for my sister ก็คือเลี้ยงน้องนะครับนะบีก็ว่า I see โอ้ฉันเข้าใจเห็นด้วยเว l อนาเธอถามเด่น well, งั้นเราค่อยนัดไปกันเวลาอื่นดีไหม เอเรา yes okay h o าเชิญไ next Friday อ่าวันศุกร์นี้เป็นไงนะครับแปลว่าประมาณนั้น B ก็เลยว่า no problem โอเคนะครับคุณครูเติมให้แล้วนะครับนะประโยคที่หายไปไปเร็วเลยนะครับไปก็ต่อก็บอกว่า take role and act o u r s o m i l a r dialogue ให้นักเรียนนะครับนะแสดงบทบาทคล้ายคลึงกันประมาณนี้นะครับก็คือใช้คำเหล่านี้นะครับนะนำมาใส่ในบทสนทนา ก็ได้ประมาณนี้นะครับ Hi s e l l a สวัสดี s so e l l า I'm calling to about shopping this afternoon I a fresh I can t make it uh, เรานะครับฉันนะครับจากไปช้อปปิ้งในบ่ายนี้แต่ฉันเกรงว่าฉันไม่สามารถที่จะไปได้นะครับแปลว่าประมาณนั้นบีว่าโอ้โนโอไม่นะ w a t c h m a r เกิดอะไรขึ้นเหรอเธอนะครับสเตล่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เซล่าก็บอกว่า My mom has asked me to help her out this afternoon. เซล่าบอกว่าแม่ของฉันนะครับดาได้ขอร้องให้ฉันช่วยงานท่านนะครับในบ่ายนี้บีก็บอกว่า I see. โอ้งั้นฉันเข้าใจแล้ว Well ้ n วอนา r t ชา e เด e n แล้วเรานัดกันเวลาอื่นดีไหมครับ A. เอก็บอกว่า Yes how about tomorrow โอเคเลยงั้นพรุ่งนี้ดีไหม B บีก็เลยบอกว่า No problem ไม่มีปัญหา โอเคนะครับเป็นว่านหน้า101จบนะครับคุณครูไปเร็วเลยไปต่อหน้า102ครับฟังดูแล้วเข้าชมช่วยระดงแช่ก็ขอขอบคุณด้วยความตั้งใจที่ครูมอไ้ท่านก็การุ่นช่วยอุดช่วยนุ้นให้ช่องกระผมครูอาพที่นั่นต้องขอขอบคุณ